วันที่ 5 กันยายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ สสในกลุ่มธรรมนัสที่เป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ 6 คน ได้ยื่นลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แก่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคนายสัมพันธ์มยุโซ สสนราธิวาส นายอรรถกรศิริลัทยากร สสจังหวัดฉะเชิงเทรา นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ นางบุญยิ่งนิติกาญจนา สสราชบุรี นายไผ่ลิก สสกำแพงเพชรค่ะ โดยในวันที่ 6 กันยายน 2567 พรรคพลังประชารัฐจะมีการประชุมใหญ่สามัญครั้งที่ 2/2567 โดยมีวาระพิจารณาสำคัญ 2 เรื่องคือ 1. แต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ และ 2. แต่งตั้งกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเพิ่มเติมค่ะ โดยจะมีการลดจำนวนกรรมการบริหารพรรคจากเดิม 19 คน เบื้องต้นจะเหลือเพียง 13 คน เป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค และคาดว่านายไพบูลย์นิติตะวันจะเป็นแคนดิเดตตำแหน่งเลขาธิการพรรคคนใหม่ ซึ่งอยู่ระหว่างความเห็นชอบและเสียงสนับสนุนจากสสในพรรคค่ะ ภายหลังที่มีการแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เสร็จสิ้นแล้วค่ะพลเอกประวิตรค่ะจะมีการแต่งตั้งนายสามารถเจนชัยจิตวณิชเป็นโฆษกพรรคพลังประชารัฐค่ะ